สวัสดีครับพบกับผม Kaeokla บาพลังนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกระติกน้ำ แคมปิ้งเรียกได้ว่าสารพัดทุกอย่างเลยครับซึ่งกระติกน้ำตัวเนี้ยผมใช้มาหลายปีมากและผมก็รู้แล้วว่ามันมีข้อดีข้อเสียยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันเลยครับโอ้โหเมื่อกี้ก็ถีบกระเด็นไปตั้งไกลนะ มาดูกันครับว่ากระติกน้ำตัวเนี้ยมันมีสเปคอะไรยังไงบ้างนะครับกระติกน้ำตัวนี้นะครับชื่อแบรนด์ EVEREST นะครับเป็นถังเรียกได้ว่าเป็นถังแช่อเนกประสงค์ cool box นะครับไซส์อยู่ที่50 ลิตรนะครับ ผมสั่งซื้อผ่านแอปพลิเคชันสีส้มนะครับในราคา967 บาทครับผมตัวนี้ไม่ถึงพันครับเหลืออีก นิดๆนะครับถ้าใครที่จะเลือกซื้อก็ในราคา 1,000 บาทนะครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกหนึ่งนะครับ นะเรามาดูข้างในมันมีอะไรบ้างมาเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแบบฝาเปิดแบบยกเปิดทั้งหมดเลยนะครับนี่ วิธีเปิดก็กดนะครับกดด้านบน นะครับกดอย่างนี้ปึ๊บแล้วก็ยกออกนะครับนี่เปิดแบบ เป็นช่องแบบกว้างๆเลยครับผมไม่มีล็อกเปิดข้างบนนะ แล้วก็ ข้างในนะครับอ่ะดูว่ามันกว้างแค่ไหนนะ ประมาณนี้เลยนะครับ ประมาณนี้กว้าง หรือว่าถ้า ไปแคมปิ้งก็ถ้าใส่เบียร์ถาดนะ3 ถาดนะใส่ได้นะ3 ถาดแล้วก็รวมน้ำแข็งนะครับนี่ใส่ได้เลยผมเคยใส่มาแล้วนะครับ ข้างในจะมีช่องจริงๆจะมีช่องใส่ผักนะครับ จะเป็นถาดตรงนี้นะครับมันจะมีล็อกของมันนะครับแต่ผมทำหายไปแล้วนะครับ ตัวนี้แล้วก็มีลูกยางนะครับลูกยางมีนะครับนี่ลูกยางมีขอบนะครับ ขอบปุ๊บ นะครับโลโก้ตัวนี้มันจะบอกว่าผสมสาร ที่สามารถช่วยให้เก็บของได้นานขึ้นนะครับแต่สารอะไรไม่รู้นะครับติดสติกเกอร์ไว้แต่ผม ใช้มานานแล้วมันเลย หายไปผมแล้วก็มี หูลากให้นะครับอันนี้คือ สบายเลยครับเวลาเราไปแคมปิ้งนะครับใส่ของที่มันหนักๆนะอย่างเช่นเบียร์หรือว่าน้ำแข็งเยอะๆนะ ไม่ต้องยกให้มันปวดหลังนะครับนี่ ใช้ตัวนี้นะครับยกแล้วก็ข้างหลังก็จะมีล้อนะครับล้อลากนะครับอันนี้ก็จะสบายนะครับ ไม่ใช่แค่แบบ ใส่ถังน้ำแข็งอย่างเดียวนะครับเวลาเก็บของนะเวลาเก็บของเรา อาจจะจอดรถไว้ไกลนะครับแล้วน้ำแข็งมันหมดแล้วนะเทน้ำแข็งออกนะผมเอาของใส่นี่เลยแล้วก็ลากไปเลยนะไม่ต้องยกนะ ส่วนล้อนี่นะครับ ล้อนี่ก็จะมี นี่ครับจะมีแกนเหล็กข้างในนะครับแล้วก็มีล้อนะครับ ส่วนล้อตัวเนี้ยตอนแรกซื้อมากลัวมันหลุดมากเลยครับ กลัวมันหลุดเหมือนล้อรถของเล่นนะครับ แต่ไม่เคยหลุดเลยครับไม่เคยหลุดเลยนี่นะครับ ไม่ใช่แค่ว่าไปแคมปิ้งนะผมไป เตะฟุตบอลอะไรอย่างเงี้ยหรือว่ามีกิจกรรมนะผมก็เอาถังตัวนี้ไปตลอดเลยครับถือว่าได้ ใช้ได้ทุกงานนะครับความสามารถในการเก็บความเย็นนะครับได้10ชั่วโมงถึง15ชั่วโมงนะครับประมาณนี้นะหลายคนอาจจะมองไม่ออกนะครับคือผมก็เคยเปรียบเทียบกับถังที่แบบเป็นถังโรงงานน้ำแข็งนะแพ้ถังโรงงานน้ำแข็งนะครับเพราะว่าถังโรงงานน้ำแข็งเนี่ยมัน มีโฟมมีอะไรที่แบบเป็นถังที่มันหนานะมันก็เลยเก็บได้นานนะครับแต่ตัวนี้ก็ ถ้าถึงเช้าก็มีน้ำนะมีน้ำแต่น้ำแข็งยังเหลืออยู่นะ น้ำแข็งค่อนข้างที่จะเหลือเยอะเลยแหละนะแต่ก็แพ้ถังโรงงานแล้วก็ ไม่ได้มีจุกเปิดน้ำออกด้านล่างนะครับด้านล่างก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ นี่ก็ไม่มีอะไรนะครับก็มีแค่เป็น หลุมเป็นจุดนะครับสำหรับวางพื้นให้มัน ไม่ไหลนะครับนี่เรื่องความแข็งแรงนะครับตัวนี้ บอกเลยว่าก็ แข็งแรงถ้าจะเทียบว่าแข็งแรงแค่ไหนก็ถ้าแข็งแรงพอใช้ให้มันอยู่ประมาณตรงกลางนะผมว่าเกือบเต็มเลยครับตัวนี้เพราะว่า เวลาไปแคมปิ้งเนี่ยบางทีที่นั่งมันไม่พอกันนะน้องผมแบบตัวใหญ่ๆแบบนั่งเลยเนี่ย <laughs> มันนั่งเลยแบบว่าถ้านั่งผมก็แบบนั่งให้มันขอบๆหน่อยก็มีนั่งนะ ก็มีนั่งขอบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนั่งให้ดูเลยเนี่ย นะ นั่งอย่างนี้เลยนี่ นั่งอย่างนี้เลยนะครับนี่ นั่งเลยนั่งขอบแต่พอใช้ไปสักพักนะตรงกลางนี่มันจะแบบ ยุบลงไปนะยุบลงไปผมก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรน่าจะเป็นเพราะการนั่งนี่แหละอีกอย่างหนึ่งนะครับพอใช้ไปนานๆนะครับตัวนี้ พอใช้ไปนานนะไม่ใช่ใช้นานหรอกคือผมอาจจะใช้มันหนักเกินไปนะครับ พอดีผมใส่น้ำแข็งเข้าไปเยอะใช่ไหมครับใส่น้ำแข็งแบบท่วมเลยแล้วแบบไปกดปิดอย่างเงี้ยกดปิดลงปุ๊บล็อกปุ๊บ พอน้ำแข็งมันเยอะนะครับ ไอตัวล็อกข้างหลังนะครับแบบหลุดขึ้นมาแต่ไม่ได้หักนะครับผมก็กดลงไปปกตินะครับเลยทำให้ อาจจะทำให้ลูกยางนะครับมันโผล่นะครับเนี่ย ตรงขอบอย่างเงี้ยอาจจะไม่สนิทนะครับขอบตรงเนี้ย นะครับ ปกติมาตอนแรกมันจะสนิทไงอาจจะเป็นเพราะว่าไปนั่งด้วยนะครับ นี่ขอบมันจะไม่สนิทเท่าไหร่นะครับก็อาจจะทำให้การเก็บรักษาความเย็นมันคุณภาพมันลดลงนะครับ ความยาวอยู่ที่44คูณ86คูณ33เซนติเมตรนะครับตัวนี้ก็86เซนนะครับอันนี้33นะครับแล้วก็44มั้ง ส่วนดีไซน์นะครับดีไซน์ผมชอบมากนะครับมันก็ดูทันสมัยนะครับดู cool ๆดีนะครับสำหรับวัยรุ่นนะ ก็ดูเก๋ๆดีอะ แต่มันจะมีรุ่นใหม่นะครับ ก็คือมีรุ่นใหม่ก็สามารถแบบว่า เป็นแบบนี้เลยนะครับ แต่แค่มีหูเป็น ราวดึงนะครับ เวลาแบบ จับแบบดึงไปเลย เป็นราวอลูมิเนียมแบบดึงไปเลยนะครับ ตัวนั้นก็จะราคาสูงขึ้นมานิดนึงนะครับ ทีนี้เรามาดูข้อดีข้อเสียนะครับ ข้อดีนะครับ ผมว่าในราคาไม่ถึงพันนะครับ900ยังมีทอนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าก็เหมาะสมกับราคา แบบแบรนด์ดังๆ แบบโอ้โหกระติกน้ำแบบเป็นหมื่นอะไรเงี้ยก็ไม่ไหวนะครับ แล้วก็แข็งแรงอันนี้แข็งแรงจริงที่ผมชอบมากคือขนย้ายง่ายนะครับ เพราะว่าด้วยความที่มันมีล้อนะครับ แล้วก็มีหูลากนะครับ หูลากนี้ หลายปีนะไม่มีแตกไม่มีกรอบเลยนะ ไม่มีรอยร้าวเลยนะ แล้วก็ไอตัวล็อกข้างในก็ ไม่มีหลุดเลยนะครับ ส่วนข้อเสียนะครับ ข้อเสียคืออาจจะแพ้ถังโรงงาน ความเย็นอาจจะเก็บไม่ได้ดีเท่าถังโรงงานนะครับ แล้วก็พอใช้ไปสักพักก็ลูกยางมันเริ่มห่างนะครับ เดี๋ยวผมดูนะเดี๋ยวดูนะ โอ้โหอย่างนี้เลย เดี๋ยว รอนะรอยังไม่หลุดนะ รอมันหลุดหรือเปล่าเนี่ย โอ้ โห ยังปกติยังปกติยังปกติ เดี๋ยวผมจะทดสอบหูให้ดูนะ ไม่ใช้มานานแล้วพังก็พังเลย ผมทั้งตัวเลยนะ น้ำหนักทิ้งน้ำหนักทั้งตัวเลย ก็เอาไปเป็นเดี๋ยวเหนื่อย ก็เอาไปเป็นข้อมูลดีๆสำหรับการตัดสินใจซื้อถังน้ำแข็งแคมปิ้งของคุณนะครับอย่าลืมฝาก กดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กับช่อง Kaeokla Travel ด้วยนะครับ EP หน้าเดี๋ยวผมจะรีวิวอะไรหรือว่า จะพาไปเที่ยวที่ไหนก็ฝากติดตามด้วยนะครับ